นะรูปคนนะขึ้นมีคนเบิ่งกับคนก็สิขึ้นในรูปคนนะ
เรื่อง
เออสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางกับหนุ่มอุบลนะครับ ให้หนุ่มอุบลเพิ่น มาพาไลฟ์สดนะครับกะ
ทดลองครับทดลอง
ทดลองครับทดลองครั้งแรกครับกล้องหัวตะเปิดให้นะครับไลฟ์สดนะครับ
ทดลองครับสวัสดีหนึ่งคนนะครับ
กะ ครับพาพี่ๆน้องๆมาชมบรรยากาศตอน เย็นๆนะครับ ที่อิสราเอลครับที่
ส้มสวนบรอกโคลีส้มสวนข้าวโพด
สวนบรอกโคลีนะครับป่าข้าวโพดนะครับ กะลองกล้องนะครับ
ลองก่อน
<laughs> มันลองกล้องลองเองกับคนเปิดกล้องไม่ให้นะครับ <laughs> อันนี้ผู้ใดนี่คอมเมนต์มานี่
เออก็อ่านตัว
อีสานบ้านเกินร้อยครับ สวัสดีครับบ้าโมดสวัสดีครับ <laughs> ลองครับลอง
สวัสดีครับลองเบิ่งลองเบิ่ง
<laughs> ลองเบิง <laughs> กล้องเพิ่นหัวตะเปิดให้นะครับกติพามาชมไอ้ ป่าข้าวโพดนะครับอยู่ข้างนี่แหละครับบรรยากาศตอนเย็นป่าข้าวโพดสวนบรอกโคลีนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ กับกล้องหลังได้บ่นี่
ได้เนี่ยนะ
ผมบ่เคยเห็นเด้เอาลองเบิ่งดู
นี่
ไปแล้วบ่นี่โอ้จากมืดจักหน่อยนะครับ <laughs> ตอน
เนี่ยฮะ เธออ่านคอมเมนต์มานำเนี่ย <laughs> ได้เสียสวัสดีก็จะเอาเลย
<laughs> เอาบ่ทันเด้บัดนี้
คุณยังปีปิยวัฒน์สวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณปิยวัฒน์นะครับ
คุณปิยวัฒน์ครับ
ชื่อภาษาอังกฤษผมก็บ่อ่านบ่ออกปานใดครับผม
คันคันเป็นภาษาอังกฤษก็สิอ่านบ่ค่อยออกปานใดนะครับก็ ขออภัยนะครับ <laughs>
ส้มข้าวโพดตัวส้มบรอกโคลีตัว
ชม ชมบรอกโคลีนะครับเดี๋ยวพาพี่ๆน้องชมบรอกโคลีชมระบบน้ำนะครับ นี่ครับแปลงบรอกโคลีนะครับ
เพิ่นว่ามาจากสกลนครเนาะครับก็ทางนี้จักโมงแล้วเพิ่นว่า กับ
ตอนนี้
สี่ทุ่มนึงแล้วครับ โอ้สิสิห้าโมงสิห้าโมง
อ๋อ ใกล้จะห้าโมงแล้วครับ
อีกห้านาทีก็ห้าโมงนะครับ
ก็ สี่โมงสี่โมงห้าสิบห้านะครับ ตอนนี้
นะครับผมพาเพิ่นย่างเบิ่งตัว
นี่ครับแปลงบรอกโคลีก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือระบบน้ำเพิ่นนะครับ ระบบน้ำแปลงบรอกโคลีนะครับ
สายน้ำหยศ
เพิ่นใส่สายน้ำหยดนะครับ ตัวสายใหญ่ท่อใหญ่นี่คือว่าสายเล็บไล่นะครับ
เพิ่นว่าให้ถ่ายปลาข้าวโพดมาให้เบิ่งแหน่น่ะเพิ่นว่านะ
ครับป่าข้าวโพดบ่ครับเดี๋ยวจะ พาไปชมนะครับป่าข้าวโพดกับทั้งหลังนี่นะครับอยู่ข้างหลัง
ส้มส้มบรอกโคลีก่อนนะ
ชมบรอกโคลีซะก่อนนะครับ
กำลังสีดอกครับผม
เดี๋ยวก็สิพาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งนี่ก่อนนะครับจะเขา เพื่อพอได้ไปปรับใส่บ้านเฮานะครับ มันมันจะมืดก่อนนะครับ นี่นะครับก็
สกลนครสี่ทุ่มแล้วเพิ่นว่านะครับ
ครับ ผู้ใดนี่พี่แพ้บ่นี่ ครับ สวัสดีครับพี่แพ้ แม่นบ่
แม่นบ่จักแล้ว
ผมเห็นแวบๆนะผมก็บ่ทันนะ คันบ่ทันหรือว่าจังใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> หัดหัดใหม่ครับหัดใหม่
ครับเอา ไม่หนาวไม่ร้อนเนาะเพิ่นว่านะ
ครับอากาศกำลังดีครับช่วงนี้ครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นระบบน้ำเพิ่นนะครับ
เพิ่นกำลังถมท่อ
ครับ
ของสายยาง
ท่อตัวนี้ก็คือว่าถ้าเป็นปกติแล้วเพิ่นก็จะจะฝังไว้ใต้ดินเลยนะครับ นี่ท่อใหญ่นี่ครับนี่ประมาณสิบนิ้วนะครับ เพิ่นจะฝังไว้ลึกอยู่ประมาณเกือบเมตรนะครับ นี่ความลึก
งาน
แต่ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดสำหรับที่ว่าเคลื่อนย้ายนะครับ
ใช่ค่ะ แพ้เองเพิ่นว่าเด้อ
ครับ มันมันบ่ค่อยเห็นเนาะครับอยู่นี่เนาะพี่แพ้ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ พี่แพ้ครับ นี่ครับเพิ่นก็จะโพคือว่าโพเบเลตเบเลตนะครับขึ้นมา
ตัวนี้เป็นตัวกรองขี้ฝุ่นติ
ครับ นี่ครับโพเบเลตขึ้นมาตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วปิดเปิดน้ำทั้งโทรศัพท์เพิ่นนะครับ ตัวนี้ครับ ก็คือว่าเพิ่นเปิด auto ไว้แล้วนะครับนี่ถ้าเปิดโทรศัพท์คือว่าท่อน้ำใหญ่มาน้ำก็สิทำงานเลยนะครับนี่ คือให้น้ำบรอกโคลีเลยนะครับ ออกมานี่ก็จะมากรองอีกเทื่อนึงนะครับก่อนที่เขาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกรองนะครับนี่ นี่ครับ แล้วเพิ่นค่อยจะ ค่อยจะส่งมานี่นะครับ ส่งเข้ามาตามร่องนะครับร่องบรอกโคลีนะครับนี่ นี่ครับ
นี่ส้มสวนข้าวโพดส้มสวนข้าวโพดมันสิคำก่อนนะเนี่ย
บรอกโคลีครับพี่แพ้เดี๋ยวพาชมครับ มันจะมืดเนี่ยนะครับ <laughs> กพอดีติดธุระนิดหน่อยนะครับวันนี้เลิกงาน
ถ่ายถ่ายใกล้ๆเพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นว่า
เลิกงานดึกจังหน่อยครับนี่ครับบรอกโคลี
ถ่ายใกล้ๆเพิ่นเบิ่งแหน่
ครับ การระบบน้ำก็ไว้ก่อนนะครับ
โอ้ต้นแบบนี้เด้อเนาะคือกันกับต้นคะน้านี่นะครับ
<laughs> มันมืด นะครับ ครับคล้ายๆคะน้าแหละครับบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นอิหยังก็คะน้าเม็กซิกันบ่เหรอ
อยาก
แม่นบ่
ใบก็กินได้เอาไปผัดกินได้
กินได้ครับผัดกินแซ่บครับ
คือกันกับคะน้าหมูกรอบนะครับ
นี่ครับ คล้ายๆคะน้าแหละครับ แต่ใบมันจะออกหยิกๆจักหน่อยเนาะ
อืมแม่น
ใบมันบ่บ่เรียบคือคะน้านะครับมันจะมีหยิกๆหน่อยนึงแต่ว่าสีสันคือกันเบิดนะครับ
กรอบหยาบๆจักหน่อย
กำลังงามครับสำหรับบรอกโคลีนี่ก็ หัวหน้าเพิ่นว่าปลูกร้อยมื้อนะครับ ก็ได้เก็บผลผลิตนะครับ
สามเดือนกว่า
ครับสามเดือนกว่าๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายพี่ๆน้องๆได้รับชมอีกเทื่อนึงนะครับตอนเก็บผลผลิตนี่ครับบรรยากาศนะครับ ตอนแล้งๆนะครับ ที่อิสราเอลครับ ก็จะมืดจักหน่อยเนาะ
บ่มืดดอกพอดี
พอดีแล้วครับ <laughs> อันอันบ่ทันเนาะผู้ใดเนาะนี่เนาะ
มันบ่ทันก็บ่เป็นหยังดอก สิแพ้อยู่หั้นล่ะ
ครับสบายดีครับผู้ใดน้อยผู้หนึ่งผมก็ภาษาอังกฤษผมการบ่ค่อยออกนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> ก็ขอบพระคุณหลายๆคือครับคือเก่านะครับที่คอมเมนต์ เข้ามาหรือ
ส้มข้าวโพดไปส้มข้าวโพดจ้ะ
หรือว่าคนที่ได้เข้ามาชมแล้วบ่ได้คอมเมนต์นะครับน้อยโคกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับผม นี่ครับบรอกโคลีนะครับเดี๋ยวก็สิพาไปชมข้าวโพดก่อนนะครับเดี๋ยวจะมืดก่อนครับ นี่ครับกะ เบาไอ้หนุ่มอุบลครับหนุ่มอุบลลูกอีสานนะครับเพิ่นมาพาไล่นะครับ
ทดลองทดลอง
<laughs> ผมก็เห็นว่าเป็นดอกพอดีกล้องเพิ่นเปิด เปิดกล้องให้แล้วนะครับก็เลยลองไล่เบิ่งนะครับ อันนี้ผู้ใดน้อนี่อันบ่บอกเพิ่นเป็นกำลังใจให้เพิ่นว่า ครับขอบพระคุณหลายๆครับที่มาเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ ปลาข้าวโพดนะครับ
ใกล้ๆตัวนี่แหละใกล้ๆตัวเป็นจั่งใดหนาบ่ ระบบน้ำมันก็สุดยอด
ตัวนี้มัน ฝักมันยังอ่อนอยู่ครับนี่
นี่นี่ฟักแก่นี่
นี่ครับ
<laughs>
ฝักพึ่งตัวนี้จะเป็นฝักอ่อนอยู่ครับนี่
ข้าวโพดข้าวโพดงัว
อันนี้เป็นข้าวโพดคล้ายๆข้าวโพดซุปเปอร์บ้านเฮานะครับนี่
แม่น
ข้าวโพดเหลืองๆนะครับ
ข้าวโพดข้าวโพดที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดอาหารสัตว์
ครับ
คนก็กินได้คือกัน
ครับพี่แพ้ก็ว่าชอบกินข้าวโพดนั่นเพิ่นว่า <laughs> วันนี้ก็ซื้อมากินนั่นเพิ่นว่าจักอ่านทันบ่ทันนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับกระดานบ่ทัน นี่นะครับเลิฟเป๋าตังอ๋อพี่เป๋าตังครับ สวัสดีครับ พี่เป๋าตังครับ ขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับพี่เป๋าตังก็ได้เป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางมาตลอดนะครับ
สายน้ำเพิ่นก็
ครับสายน้ำมันก็จะอยู่มืดเนี่ยจักหน่อยนะครับ
แน่นอนอยู่
ระบบน้ำคือจะบ่ได้ชมนะครับเพราะว่ามันมืดแล้วนะครับเนี่ย
สายน้ำมันก็พาดอยู่กลางพี่ไปเอามาบั่งหั้นนี่ที่เพิ่น
ครับ นี่ครับไอ้ข้าวโพดตัวนี้คือว่าไปเอาคนละไร่นะครับบ่แม่นไร่นี่นะครับไร่
ที่เพิ่นเก็บแล้วเพิ่นเก็บแล้วเพิ่นบ่เอาแล้วนะ
นี่ครับไร่ไร่ไร่นี่คือว่าเป็นไร่ที่ว่าเพิ่นเก็บผลผลิตแล้วนะครับ เป็นข้าวโพดหวานนะครับ ระยะแถวกี่เมตรนั่นเพิ่นว่า
นี่ครับ ระยะแถวก็ประมาณ
ก็ระยะแถวข้าวโพดนี่ก็
ประมาณเจ็ดสิบเซน
เพิ่นปลูกเป็นต้นนะครับห่างกันต้นห่างกันก็ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับระยะ
ต้นประมาณประมาณห่างประมาณคืบหนึ่งยี่สิบเซน
อ๋อระยะแถวบ่
ระยะระยะห่างจากต้นก็ยี่สิบเซน
ระระยะห่างของต้นนะครับก็ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบเซนติเมตรนะครับ
ความความกว้างของต้นระยะห่างก็ประมาณเจ็ดสิบเซน
ความกว้างของต้นก็ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับเพิ่นก็สิใส่ สายน้ำหยดไว้ตรงกลางนะครับ ไร่เดียวที่เจ้าโชคชัยไปเก็บ
แม่นครับไร่เดียวกันแหละครับ ผมมาเก็บ
ต่อตัวตัวนี้ครับที่เก็บมานี่ก็โคตรหวานครับไร่เดียวกันก็ไปเบ้าโชคชัยไปเก็บนะครับนี่
ครับตัวนี้ละ ไร่เดียวกันครับผม
ครับเป็นไร่เดียวกันที่ว่าเพิ่นเก็บผลผลิตแล้วนะครับ หนุ่มอุบลบ่ซิมให้ พี่ๆน้องๆรับชมแนววะพี่แพ้ชมบ่
แม่นบ่ ชิม ชิมชิมหมาก
ฝักใหญ่ๆแล้วครับ
โคตรดิบนี่บ่
กินดิบได้ครับข้าวโพดบ้านนี้
เดี๋ยวครับ
<laughs> ดิบได้ครับดิบได้ <laughs> ครับ สวัสดีครับ ผู้ใดเว่นผมก็อ่านบ่ทันนะครับ
ชิมเลยเนาะหมาก
<laughs> ครับสวัสดี
สดๆเลยเนาะ
สุคนครับสวัสดีท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ข้าวโพดขาว ข้าวโพดขาวเลยครับนี่
ข้าวโพดเป็นข้าวโพดขาวครับคล้ายๆข้าวโพดข้าวเหนียวบ้านเฮานะครับ
แม่นข้าวโพดแดงนี่ ครับ
นี่ครับ หวานครับหวาน หวานก็น้ำตาล
น้ำตาล น้ำตาลนี่เรียกผีเลยนะครับ
ครับ ข้าวโพดงามแท้ท่านพี่
เต็มเลยครับนี่บ่มีบ่องบ่มี
พี่เปาตังว่า
บ่มีแมงเลยเด้อนี่
ครับ อันนี้ดีมากๆครับท่านครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง
อันนี้ก็เทื่อแรกนะครับ ตกหล่นหรือว่าบ่ทันจังไดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ผมก็
คันกินแล้ว
เพิ่งหัดไลฟ์สดนะครับ
คันกินแล้วบ่บ่อยากเซาเลยนะมันหวาน
<laughs> แซ่บครับแซ่บ อันนี้ก็อย่าท้อเด้อท่าน ป้าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าครับ
อืม
ขอบคุณครับ
สุดยอดเลย
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
กินดิบผมว่ากินดิบแซ่บกว่ากินสุกเด้อคันบ่ว่ามันสิเหยิอ
ครับ อันนี้ปลาสดๆเลยท่านพี่แพ้ว่า ครับแซ่บพี่แพ้ครับกินสดๆก็แซ่บครับบ้านนี้ หรือว่าเพิ่นเพิ่นจะต้มก็คล้ายๆกับลวกเอานะครับบ้านนี้เพิ่นต้มบ่หลายนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากๆ ทีมงานน้อยโคกกลางหั่น ครับ ขอบคุณครับ
อืม
หวานจริงตีทำว่าหวานครับหวาน
ครับ
หวานอีหลีครับหวานเกือบ
หวานกว่าน้ำตาลเนาะ
คือว่า ครับผมว่าน้ำตาล
น้ำตาลยังบ่หวานเท่า
น้ำน้ำตาลบ่หวานทอนะครับ พันธุ์นี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นปีนี้นะครับปีที่แล้วจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองนี่ก็จะหวานอยู่ครับแต่บ่หวานซ้ำนี่นะครับ
คันได้กินแล้วหยุดบ่ได้ครับผมมันหวานแฮง
หวานแห้งกินเบิดฝักนะครับ
<laughs>
มาใหม่ๆผมก็บ่กล้ากินคือกันนะครับหัวหน้าเพิ่นพากินนะครับกินดิบบ่เป็นหยังเพิ่นว่านะครับนี่ครับ
อืม
เห็นเจ้าโชคอหย่างเนี้ยนางหนึ่งในอหย่างผมอ่านบ่ทันนะครับพี่แพ้นะขอโทษขอไปนะครับ
กินดิบด้วยมันว่านะครับ
<laughs> ครับ กินได้ครับกินดิบได้ครับ
แพ้เห็นแพ้เห็นเจ้าเจ้าคนแล้วเจ้าโชค เจ้าโชคนางหนึ่งเหรอ
อ๋อ
เจ้าโชคนางหนึ่งในซึ่งข้าวโพดเหนียวนะ
อ๋อคล้ายๆคล้ายๆข้าวโพดข้าวเหนียวบ้านเฮาเนาะครับสีขาว
โอ้หวานหวานสุดยอดเลย
หวานครับหวานหวานหวานแซ่บอีหลี ก็จะมืดจักหน่อยเหรอครับนี่
เหมือนแล้วครับห้าโมงกับค่ำแล้ว
ที่อย่างที่ทำวิดีโอดีๆมาให้เบิ่ง
คุณครับมัน
ครับขอบคุณครับก็สิพยายามที่ว่าหาที่ว่าให้ปรับใช้ในบ้านเฮาได้นะครับ สำหรับคลิปของผมนะครับ ก็พอบ้านเฮาได้เบิ่งได้ไปปรับใช้นะครับเกี่ยวกับการเกษตรการทำงาน ของคนไทยในอิสราเอลนะครับ
บรรยากาศก็ดีครับผมตะเวนกำลังรับภูเขา
ครับบรรยากาศก็ดีนะครับช่วงนี้ ก็ห้าโมงแล้วเนาะห้าโมงนิดๆแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
แม่น แต่กี้เนี่ยสามทุ่มตะเวนยังบ่ทันตกดินอยู่ครับ
ครับแต่ก่อนบ่มืดง่าย
พวกนี้มืด
ปุ๋ยเด้อครับใส่ปุ๋ยแบบ ใด
ปุ๋ยก็สิมานะครับน้ำครับผม
เพิ่นว่า โอ้จากจากสกลนะปุ๋ยเพิ่นจะใส่มากับสายน้ำหยดเลยนะครับปุ๋ย
บ้านนี้บ่ค่อยมีปุ๋ยเม็ดดอกครับ
ครับเพิ่นจะบ่ใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ ปุ๋ยเพิ่นก็จะปล่อยมากับน้ำตอนให้น้ำเลยนะครับ
ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยปุ๋ยเม็ดเนี่ยผมว่ามันมันสิบ่ค่อยละลายนะครับ
บอกว่ามาเอาอีหยังเนี่ยความหวานของอีหยังเหรอเพิ่นว่า
กินได้กินช้า
<laughs> อ่านบ่ทัน
เด้อ บอกว่ามาเอา ความหวานของอิหยังสวิต
อ๋อ
สวิตไปหน่อยนะครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับพี่แป๊ะ
เอาความหวานจากสวิตไปแหน่
<laughs> นี่ครับบรรยากาศก็คือว่าเริ่มจะมืดแล้วครับบรรยากาศตอนแลงๆนะครับ อากาศก็ดีครับช่วงนี้เริ่มเริ่มจะเข้าหน้าหนาวนะครับ ก็บ่ร้อนนะครับแต่เป็นแต่ก่อนนี่ห้าโมงนี่ก็ ประมาณเกือบสี่สิบองศาเนาะห้าโมงก็
โอ้เริ่มมียุงเนาะแถวนี้เนาะ
ครับ
มียุง
นี่ครับบรรยากาศ รอบๆนะครับพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ กล้องอาจจะสั่นจักหน่อยนะครับบ่ค่อยอั่น
โอ้มาเอามาเอาความหนาวเพิ่นว่า
เอาความหนาวโอ้ยอ่านผิด
โอ้ยอ่านผิดเนาะ
ครับขอโทษครับ <laughs> เพิ่นว่าเว้าความหนาวหั่นนะอ่านผิด
<laughs> เอาความหนาวจากสวิตเซอร์แลนด์ไปแล้วเนาะ
มาไลทักอยู่ดีๆอิหยังเพิ่นว่าอิหยังมาไลอิหยังเพิ่น
มาไหลบ่อยๆ
อ๋อ
อีอีเพิ่นว่าครับ
ครับก็สิพยายามไล่บ่อยๆอยู่ครับ ถ้ามีเวลานะครับ
ไหลบ่อยๆครับผม
พอดีมื้อนี้ผมก็เลิกงานค่ำจักหน่อยนะครับติดธุระนะครับก็เลยบ่นั่นก็คือว่านัด ให้เพิ่นมาพาเฮ็ดนะครับผมเฮ็ดบ่เป็น มันก็เลยมืดนะครับนี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ตรงที่ว่าแสงไฟนะครับ เห็นแสงไฟอยู่ไกลๆนั่นก็จะเป็นประเทศจอร์แดนนะครับ อยู่นี่ก็บ่ห่างกันนะครับ
นี่ครับสวนลุงตู่ สวนลุงตู่พันไม้
ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวนลุงตู่ครับ
จานน้อย
สวัสดีครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ที่เขามาเยี่ยมชมให้กำลังใจนะครับ
บ้าน บ้านเฮาร้อยเอ็ดยโสสกลกำลังหนาวครับเพิ่นว่าครับจากสื่อภาษาอังกฤษนะเนาะ
ครับ ก็อ่านบ่ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ
มีแต่มีแต่ผู้ผู้เก่งๆครับผม
<laughs> มีแต่ผู้อ่านอ่านบ่ค่อยคล่องปานใดนะครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศเข้าไปนี่ก็ประมาณห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรนะครับก็เป็นคิบูตนะครับคิบูตผมนะครับ ที่ทำงานอยู่นี่นะครับ
ผม
บ้านพักผมก็อยู่ในคิบูตนะครับนี่
ผมบ่ว่าห้าร้อยแล้วผมเจ็ดกิโลพู้นแหล้ว
<laughs> แต่หนุ่มอุบลเพิ่นมาเจ็ดกิโลนะครับ มาหานะครับ <laughs> ครับ
เจ็ดกิโลมาคุมื้อคุมื้อครับผม
ผมก็อยาก อันนี้เพิ่นว่าอย่างนี้ให้หัวใจเริ่มๆมาครับ
ครับหัวใจบวกครับผม
ขอบคุณครับพี่เป๋าตังครับ พี่เป๋าตังนะครับ Oppo Oppo เอ สิบสอง นี่กับพี่เป๋าตังคือเอานะครับ ครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ ที่มาให้กำลังใจน้อยโคกกลางนะครับ มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
มืดมืดแล้วครับบานนี้
ติดตามรับชมน้อยโคกกลางมาตลอดนะครับ อันนี้ก็ออป Oppo สยามอ๋อ ครับ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ยังจำชื่อบ่ได้นะ Oppo สยามนี่เพิ่นเป็นไอ้ คุณลุงครับ สวัสดีครับ คุณลุง คุณลุงไอ้อันนี้ผมก็ลืมชื่อ <laughs> คิดบ่ออกนะครับ ตอนที่เว้านะครับ <laughs> ครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ ที่เขามารับชมนะครับ
แป๊บเดียวเองเหมือนแล้วนะ <laughs> คิดถึงเมืองไทยเนาะนะครับจาก
ครับแป๊บเดียวมืดครับที่นี่ครับมืดเร็วครับ นี่ครับกับบรรยากาศนะครับ ทั้ง เลยไปที่เป็นแสงไฟนั่นก็จะเป็นฟาร์มไก่ของบ่าวเยานะครับ
นี่ครับพ่อใหญ่โศกใส่ เอฟ ซี เพิ่นก็ มาด้วย
บ่าวโชคบ่บ่าวโชคมาแล้วบ่
อืม
โอ้ โชคชัย เอฟ ซี นี่ผู้ใดนี่นะ
พ่อใหญ่โศกหั่นละ
บ่าวโชคบ่
อืม
ครับ สวัสดีครับบ่าวโชค <laughs> บรรยากาศมืดครับมื้อนี้ติดธุระจักหน่อยนะครับว่าสิพาพี่พาน้องชมตอนช่วงประมาณสี่โมงครับ
งานว่าสิส้มตอนเก็บข้าวโพดบ่ได้เก็บเนาะ
ครับตอนเก็บข้าวโพดว่าสิชมช่วงนั้นพอดี ฝนก็ตกลงเม็ดหน่อยนึงนะครับโอ้อยากมืดจักหน่อยแหละเนาะ
นะครับ
บ่ลาพี่ลาน้องแล้วบ่เฮามันมืดแล้วนะ
ลาพี่ลาน้อง ลาแล้ว
เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรอกโคลีจักหน่อยจะเห็นบ่ครับนี่ บรรยากาศสวนบรอกโคลีนะครับ นี่ก็งามๆเลยนะครับ นี่ ปลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ถือว่างามเลยนะครับ โอ้มืดเนาะ มืดแล้ว
เนี่ยนะ
นี่ครับ
มันไกลๆนี่ครับนี่จักหน่อยมันก็แตกดอกจากจากยอดมันนี่เนาะ
อืม
นี่ครับคล้ายๆก็คะน้านี่ล่ะ เห็นอยู่บ่ล่ะ
คล้ายๆต้นคะน้าครับ เอายอดเอาใบอ่อนนี่ไป นี่ก็แซ่บนะครับนี่
เอาไปผัดนี่โอ้สุดยอดเลยนะ
เอาไปผัดแซ่บนะครับ สุดยอดครับนี่ เอาไปผัดหรือว่าไปลวกก็ได้นะครับแซ่บ
บอกกินกับป่น
ครับลวกกินกับป่นแซ่บครับ
ผัดคะน้าหมูกรอบ
โอ้ยมืดหลายเนาะ
อยากบอกอยู่นั่นแหละ
มืดเร็วอีหลีครับบ่กี่นาทีเนาะสิไล่มากับประมาณ สิบห้านาทีมืดแล้ว
ครับ
นี่กับพี่แพ้ตัวนี้เพิ่นว่าอย่างนี้
ก็
ก็หน้าจออยู่แถวนี้แหละเพิ่นว่าครับขอบคุณครับพี่แพ้ครับ <laughs> เฝ้าหน้าจออยู่แถวนี้แหละเพิ่นว่า
ลาตัวมันค่ำแล้ว
ครับกลับมากล้องนี่เนาะมาลาพี่ลาน้องซะก่อนเนาะมันมืดมันบ่เห็นไหมครับ
นะกล้องหน้า
เอาไปใส่ละ
เอา
<laughs>
ใส่ละสายไฟเอา
นี่เลยเออมาทางนี้คือไฟกล้องหน้าคือต้องแจ้งอยู่
กล้องหน้ามันก็แจ้งเนาะมันน่ะสั่น <laughs> อย่าสั่นแล้วติ
เออ กล้องหน้ามันแจ้งอยู่แต่ว่ากล้องหลังมันบ่บ่นี่ปานใดนี่กล้องหน้าพอเห็นอยู่
ครับ โยงครับโยงโยงพี่ผาเอา
เอาสว่างเตี้ยท่านพี่แพ้ว่า
คุณนะครับมื้อใดไล่อยู่ห้องเพิ่นพุ่นล่ะมันจั่งสิสว่าง
ครับมื้อใดกันไอ้ก็คือว่าผมก็สิพยายามไล่อยู่ครับหัดไล่อยู่ครับ
ไล่ผู้เดียวก็ได
ครั้บก็สำหรับที่ว่าเป็นภาษาอังกฤษไอ้น้อยกว่ากลางก็ขอโทษขออภัยนะครับ
อ่าน
ผม
ก็ให้เพิ่นพิมพ์ภาษาไทยบอกนำ
ครับผมอ่านบ่ออกพิมพ์ภาษาไทยมานำก็ได้ครับถ้าบ่เป็นการรบกวนนะครับก็พิมพ์ภาษาไทยมา
จดไว้นำ
บอกว่าเป็นในอิหยังก็
อยู่ชื่อหยังเด้อเนาะ
ครับบอกชื่อนะครับ ผมก็คือว่าก็จำได้อยู่นะครับ เป็นบางคนนะครับ <laughs> จำได้บ่เบิดนะครับ เอาข้าวโพดมาซิมอีกบ่
โอ้ <laughs>
บ่ซิมหรอบ่ <laughs> เพิ่นย้านกินได้ครับข้าวโพดบ้านนี้
มันสิเยิงท้องครับผม
มันย้านมันยิงท้องกันบ่เป็นหยังนี่ผมเคยกินอยู่
นะ
กิน
โอ้โยงไหม
หิวข้าวนี่ก็กินสองฟักสามฟักบ่เป็นหยังหัวหน้าเพิ่นพากินนะ
อืม
มาใหม่ๆก็บ่กล้ากินคือกันกินได้ครับข้าวโพดดิบ อันนี้ก็ Oppo สยามอันนี้ก็คุณลุงครับ ดีครับ ลุงวิกิตจำได้แล้วครับบัดนี้ ลืมคิดบ่ออกนะครับ คุณลุงขอโทษครับ <laughs> ตอนที่ว่าตอนจะเว้านี่ก็คิดบ่ออกแต่ฮู้อยู่นะครับ ว่า ว่าเป็นคุณลุงนะครับ แต่จำชื่อบ่ออกนะครับ ลุงวิกิตนะครับ <laughs> อันนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆครับที่มาติดตามรับชมน้อยโคกกลางนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะไล่นี่เนาะ
หน้าตัวหน้าตัวสำหรับรายนี้ครับ
ครับก็
ขอลาแล้วครับ มันค่ำแล้วแนมบ่เห็นแล้วครับ
มันมัน มืดแล้วนะครับ ก็สิขอลาส่ำนี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมให้กำลังใจหน่อยโคกกลางครับผม
ขอบ ครับก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางนะครับ
เพิ่นก็สิไล่ให้เบิ่งดู๋ๆอยู่ดอกครับบาดนี้
ก็ สิพยายามไล่นะครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดเป็นแล้วครับเพิ่นเพิ่นสอนแล้วครับ <laughs> หนุ่มอุบลเพิ่นสอนแล้ว ครับไอ้ก่อนที่เอาได้ปะ
เอาเอาเอา
<laughs> บ่ทันกันครับก่อนที่จบคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ นะครับ <laughs> ครับ สวัสดีครับให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ
อยู่ดีครับผมทางคุ้มครองบุญรักษา
ร่ำๆรวยๆครับ ครับ สวัสดีครับลงหม่องใดบัดลงบ่เป็นนี่ผมบัดน่ะ
เนี่ยโอ้ย
บอกอันบอกตั้งตอนขึ้นบ่บอกตอนลง <laughs> ตัวใด
ก็เด้กดกากบะกดของไม้น่ะ
นี่บ่
ละ
ครับพุ่นละคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
ตกลง